กล้วย กล้วยดิบ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มากินข้าวกับใหม่นะคะมากินขนมจีนค่ะแกงไตปลาเนาะ นี่จ้า นี่นะคะเน้นหน่อไม้นะคะ เนื้อปลาไม่ค่อยเน้นเนาะ นี่ปลาเส้นใหญ่ๆเลย เป็นตาแซ่บ ใส่กล้วยนะคะกล้วยดิบ ใส่ผักหลายๆ เวลาคนใต้กินนะคะเขาจะใส่แบบน้ำแกงนิดเดียวเนาะ สำหรับเราไม่ได้ต้องน้ำแกงราดฉ่ำๆนี่น้ำใหม่หลายๆ ใส่เบิดรส มาค่ะทุกคนมากินข้าวด้วยกันค่ะ อันนี้เป็นข้าวคาบแรกนะคะ โอ้ยน้ำลายแตกมาค่ะ มันต้องแบบนี้ หน่อไม้ค่ะ กล้วย กล้วยดิบ แกงไตปลารสจัดๆนะคะ อืม แซ่บมาก เมื่อก่อนกินไม่เป็นก็ อยู่ภาคใต้มาสิบกว่าปีก็กินไม่เป็นนะคะ ทุกคนเพิ่งมากินเป็นนะคะเนี่ย เพราะกินเป็นแล้วติดใจ <laughs> แซ่บมาก เอาละค่ะคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดติดตามให้ใหม่ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ